รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าววันแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับเวลาดีๆ 16:20 น.แบบนี้ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชม ไปทำความรู้จักกับศิลปินสาวมากความสามารถ ที่มีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างคุณ Pomme Chan หรือคุณปอมทัชมาพันธ์จันจำรัสแสง ศิลปินนักวาดภาพประกอบชาวไทยชื่อดังระดับโลก ที่วนเวียนในวงการศิลปะมากว่า 20 ปี และเคยร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Nike Mercedes-Benz Adidas Jaguar The Telegraph MTV รวมไปถึงงานยิ่งใหญ่ของโลกภาพยนตร์ อย่างงานออสการ์ นี่แค่เกริ่นๆเท่านั้นนะคะ เรื่องราวของเธอนั้นจะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ และตอนนี้แหวนก็อยู่กับคุณปอมทัชมาพันธ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอ
สวัสดีค่ะ
ม โหต้องบอกว่าเป็นแบบสาว Wonder Woman น่ะ เป็นศิลปินสาว Wonder Woman เพราะว่าเธอคนนี้คือแบบทำได้ทุกอย่างทำแบบคืออ่ะเดี๋ยวให้ list บ้างดีกว่าว่าตอนนี้นี่คือทำอะไรอยู่บ้างคะ
เยอะมาก คือภาพที่ทุกคนเห็นและปอมทำมาตลอด
มากจริง
20 ปีก็คือการเป็น illustrator นะคะ
อ่าฮะ
คือเป็นนักวาดภาพประกอบ
อ่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีทีมที่เรียกว่า Happy People Studio เสร็จแล้วปอมก็มีธุรกิจขายของแต่งบ้านค่ะ
อืม
พวก wallpaper พรมชื่อว่า
อืม
Swoon Space
Swoon Space
ค่ะ เสร็จแล้วปอมก็มี ร้านนี้ที่ชื่อ P Palladio ที่เราอยู่กัน
อ่า
เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็รับทำ Interior Stylist ด้วย
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยหุ้นกับคุณพลอยจินดาโชติ partner ปอมค่ะ
อื มพี่พลอย
ใช่ แล้วสุดท้ายปอมก็มีธุรกิจเล็กๆ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เรียกว่า Happy People House
อืม
คือการทำของชำร่วย B2B เข้าสู่บริษัทที่เราต้องการพลิกวงการของชำร่วยให้แบบสวยงาม
ยังไงพลิกยังไงอ่ะ
คือเหมือนกับว่าสมมติทุกครั้งเนี่ยเวลาแหวนได้ของชำร่วยจาก ABCD บริษัทอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อ่า
บางครั้งเราได้มาแล้วเราแบบมันไม่สวยอะแล้วทำไมเราถึงไม่ทำของชำร่วย
จริง
บริษัทไม่ทำของชำร่วยที่แบบมีลายสวยงาม แล้วของพวกเนี้ยเราก็จะไม่ต้องทิ้งไง เวลาให้คนแล้วเขาก็สุขใจแล้วเขาก็เก็บ
อืม ได้เก็บไว้ใช้ได้ด้วยเนาะเห็นแล้วก็นึกถึงเรางั้นถามแรกเริ่มเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาเริ่มต้นสนใจในเรื่องของงานอาร์ตงานศิลปะเนี่ยคือตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าเอ่ย
จริง ทุกคนชอบคิดอย่างนั้นนะ
แล้วมันไม่ใช่หรอ
ไม่จริงเลยจริง
จริงป่ะคือไม่ใช่ว่าฉัน born to be artist
no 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 practice ล้วนๆคือ
ไม่เลยหรอ จริงป่ะ
จริงๆเริ่มวาดรูปเพราะว่าตกเลข เป็นปะ
ดิฉัน
คือเขาขึ้นม.ปลายเราเลขยากมาก
เข้าใจ อ๋อ
คือแบบอยากจะอุทานว่าทำไมมันจะต้องยากขนาดนี้แล้วเราคือเป็นเนิร์ดที่
เออเข้าใจ
top เลขมาตลอด พอเราตกเลขปุ๊บเรา fail
โอ
ก็เลย channel ใหม่เลย
้
เริ่มต้นใหม่อุ๊บอะไรที่ไม่ใช้เลขในการสอบ และไม่ใช้ภาษาฝรั่งเศส
อ่า
ศิลปะไงจ๊ะก็เลยเริ่มเรียนศิลปะหลังจากที่รู้ว่าเราไม่ได้เลขแล้ว
อืม อ่า
ก็เลยเรียนศิลปะแล้วก็เอ็นเข้ามัณฑนศิลป์ศิลปากร สาขาออกแบบตกแต่งภายใน
อืม มันสามารถไปเริ่มวาดแล้วมันทันเหรอโดยที่เราไม่ได้แบบเรียนแบบฝึกด้านนี้มาก่อน
บู๊กว่านั้นก็คือเราลาออกจากเซนยูเลย เราไปสอบเทียบ
อ่า
เสร็จแล้วสอบเทียบได้ตอนม.5 เราเหลือเวลา 9 เดือนที่เราจะเอ็น แล้วเราก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียว ด้วยการที่แบบเดินเข้าศิลปากร เห็นเขาติวๆกันอยู่ ก็ไปขอพี่ตรงนั้นว่าแบบพี่ติวหนูได้ไหมคะ
อ๋อ
เริ่มจากอย่างนั้นเราก็เริ่มไปเรียนศิลปะ
อ๋อก็ติวให้
เริ่มตั้งแต่ฝึกเหลาดินสอ ตื่นมาวาดรูปตั้งแต่8โมงเช้าถึงตี 2ทุกวัน
โห9 เดือน
9 เดือน เพราะว่าเราไม่เป็น เราก็ต้องฝึกหนักกว่าคนอื่นค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างชอบไหมเอ่ยพอได้มาสายนี้แล้ว
มาตกตะกอนเอาตอนเรียนปี 3ค่ะว่า ทำไมเราฝึกงานแล้วเรานั่งหลับ
เฮ้ยทำไมอ่่ะ
ใช อ๋อ เป็นเพราะเราไม่สนุกกับกระบวนการเขียนแบบ พอเรียนจบปุ๊บเนี่ย ปอมก็เลยตั้งมั่นว่าเราคงไม่ได้ทำ interior เราก็เลยไปลง short course เล็กๆสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
let's say ว่าลองนึกถึงปี 1999 ปี 2000
อืม อ่าวัยนั้น
ที่แบบทุกอย่างมันยังเป็นโมเด็มแบบจืดๆอยู่อ่ะ
อ่า เออ
ในจังหวะนั้นที่เราแบบ Google มันยังไม่อินเตอร์อะไรเท่าไหร่
เห็นภาพเลย อ่าฮะ เออยังไม่อินเตอร์เหมือนยังไม่มีเลยหรือปะตอนนั้น
ถูกต้องไม่มีโซเชียลใดๆเนาะเราไม่รู้หรอกว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกันอะ
ไม่มีค่ะ เออจริง
สิ่งที่เรารู้ก็คือแบบเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็เลยไปลง short course ของแบบ 3D ไปลง short course แอนิเมชันลง
อืม
short course ทำ Flash ทำ HTML สร้างเว็บไซต์
อ่าฮะ
สมัยนั้นต้องเริ่มมีเว็บไซต์
ต้องเริ่มมีเว็บไซต์
ต้องเริ่มม
คือเป็นอะไรที่
ี
trendy มากอะจุดนั้น
ถูกเราก็เลยอยากทำเป็นก็เลยลองไปเรียนต่างๆ แล้วก็ฆ่าทิ้งว่าอะไรที่เราไม่ชอบ ตัด choice ที่ไม่ชอบออกง่ายกว่าหาสิ่งที่เราชอบ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบไปดูหนังสือกราฟิกใน Asia Book มากเลยอะเรา artist พวกเนี้ยเขาอยู่ประเทศอะไรกัน
สรุปอยู่ที่ประเทศ
อังกฤษ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อเมืองนอก
อืมแล้วก็แน่นอนว่าต้องเป็นอังกฤษ
yes
ก็เลยไปด้าน graphic design ที่อังกฤษเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะใช่ตัวตนจริงหรือยังทีนี้
ชีวิตที่อังกฤษปอมอะ เจ็บช้ำแล้วมันหยด
ยังไง
โคตรสนุก
ว้าวมา เล่ามา
22 น้องๆในกรงทองออกไปสู่โลกกว้างเที่ยวกลางคืนยับมากช่วงแรก
โอ้โห สุดอะ เรียกว่าปล่อยเข้าป่าเลยดีกว่าอย่างนั้นน่ะเออสุดเลยไหมสุดโต่ง
สุดสุดช่วงแรกสุด
แล้วได้เรียนแบบ
เรียนเป็นเรื่องรองแอบบอกตรงๆ
ไม่เป็นไรเรียกว่าเป็นช่วงการหาแรงบันดาลใจ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
หาแรงบันดาลใจ
แต่สิ่งที่ปอมค้นพบเจอคือการใช้ชีวิตที่นู่นมากกว่า
อืม
คือเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนจบแล้ว
อ๋อ
แล้วเราอยากที่จะอยู่ต่อเอง
อืม
เราอยากจะดื้ออยู่ต่อ
อ่า
เราก็ตัดบัตรเครดิตพ่อแม่ทิ้ง
อืม
ตอนวัยประมาณ 22 23 แล้วเราก็เริ่มทำงานหาเงินเองทุกอย่าง ซึ่งช่วงนั้นเราก็จะผ่านการแบบแจกใบปลิวริมถนนบ้าง
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
เห็นมาผ่านอะไรมาเยอะ
เราเป็น BA ในขายเครื่องสำอาง 2 ปี เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็น bus girl ทำนู่นทำนี่เพื่อให้ได้เงินอะ
สุดท้ายนี่คือมีงานประจำไหมเอ่ยหรือว่าก็แบบยังแบบว่าทำหลายๆอย่างไป
มี พอได้งานประจำปุ๊บ เป็น Art Director ของ magazine เล่มหนึ่งอะค่ะทำไป 6 เดือน
อืม
เจ้าของบริษัทเดินมาแล้วก็บอกว่าบริษัทปิดนะจ๊ะวันนี้
อะ
ใช่ หอบข้าวของคอมทุกอย่างเงินเดือนไม่ได้
เฮ้ย
ถูก
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ตอนนั้นท้อเลยไหมอยากกลับเมืองไทยเลยไหมหรือว่ายังไงตอนนั้น
ว่าจำได้ว่าวันนั้นร้องไห้อยู่หนึ่งปึดเราเพื่อนฝรั่งพูดว่าแบบ
หนึ่งปืน
pick yourself from the floor พร้อม just go find your new job
แล้วก็ฮึดแล้วก็ลุยต่อเลยป้าหลังจากนั้น
ลุยต่อก็คือปอมเริ่มได้งาน commercial งาน commercial เนี่ยเป็นงานที่เหมือนเป็นงานสำหรับ
อืม
freelance illustrator
อ่า
ซึ่งชิ้นแรกที่ปอมได้เนี่ยจริงๆเราทำฟรีเป็นโปสเตอร์แล้วก็บอกว่า you มันจะไปวางอยู่ประมาณ100ที่ในลอนดอนนะ
อืม อืม
มันเป็นของฟรีที่คนเก็บกลับบ้านกัน
อ่า
อ่ะเราก็เลยแบบอย่างน้อยก็มีงานได้ออกไปแหละ ใครจะไปรู้ว่าไอ้โปสเตอร์เนี้ยมันแขวนอยู่ในร้าน music ที่หนึ่ง
อ่า
แล้วมี art director คนหนึ่งเข้าไปซื้อแผ่นเสียงในร้านนั้นแล้วเห็น
ว้าว
ปุ๊บอ่านชื่อเรา Google ตามเว็บไซต์เรา เรียกเราเข้าไปคุยที่บริษัท
อุ้ย
กลายเป็นเราได้ทำงานคอนเสิร์ต
กรี๊ด
Southern Comfort
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มได้งานMercedes-Benz เริ่มได้งานอื่น
ว้าว
ๆ
ก็เลยแบบก็เลยได้งานต่อจากนั้นเลย
ใช่ใช่ มันก็เลยเหมือนเริ่มได้งานต่อจากตรงนั้น แต่ว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องทำงานประจำควบคู่กันกับการงานพิเศษอะไรไปเรื่อยนะคะ
อืม
จน
อืม
ณวันหนึ่ง เรามาดูชีวิตละเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วอะเมื่อไหร่มันจะดิ้นออกจากงานที่เราต้องแบบไปแต่งหน้าชาวบ้านไปทำอะไรเนาะ
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาวิธีเด้งออกจากหลุมเนี้ยแหละ ก็เลยเดินเข้าแบงค์ไม่มีเอกสารอะไรเลยจ้ะแม่ ขอกู้เงิน
โอ้เราให้มา
ให้
เฮ้ยทำไมเขาให้อ่ะ
ไม่รู้
เธอไปโปรยเสน่ห์ยังไงอ่ะ
ก็ไปแล้วก็แบบเป็นเด็กไทยท่านหนึ่ง แล้วก็เล่าความฝันให้เขาฟังว่าแบบ this is my dreams and this is what I wanna do if I get this money แบบ I'm gonna invest in this that อะไรยังไงบ้าง เราจะใช้เงินตรงนั้นยังไงแบบ
Just a girl with a dream that's it เอ
ใช่
อ
a girl with a dream ใช่
แล้วหลังจากนั้นนี่เป็นยังไงบ้าง take off เลยไหมแบบ
เริ่มดีขึ้นใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น แล้วงาน commercial ก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
แล้วมีงานอะไรที่แบบงานชิ้นเด็ดแบบว่าเห็นบอกออกแบบให้ออสการ์ MTV อะไรอย่างงี้ด้วยคือช่วงนั้นเลยหรือเปล่าคะที่ทำ
เออใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นได้ทำโปสเตอร์ออสการ์ของปี 2015 แล้วก็
ว้า
ช่วงนั้นก็มีงานที่ทำกับ MTV มีทำ Adidas
สุดยอดอ่ะ คือเป็นงานใหญ่ๆๆๆหมดเลย ก็คือ
งานเล็กก็มี
ยังรับอยู่บ้าง
รับตลอด
ยังรับหมดชอบมากชอบ energy นี้ว่าฉันแบบฉันรับหมดฉันทำได้ทุกอย่าง แล้วก็แบบ
เล็กใหญ่ไม่เลือกจริงๆเหมือนแบบคือ้ขอแค่สนุก
โอ
ขอให้ brief มันสนุกแล้วมันได้เป็นตัวเองอะไรเงี้ย
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณปอมกันต่อ ว่าอะไรที่ทำให้เธอกลับมาประเทศไทย และปัจจุบันเธอกำลังทำอะไรอยู่บ้าง อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ครีมกันแดดมิสทีน ฟิลน้ำนม SPF 50 บวก บางเบาสบายผิว สบู่ลาน่า เลอค่าสำหรับคุณ แล้วทำไมสุดท้ายตัดสินใจย้ายกลับมาที่เมืองไทยคะ
เพราะว่าตอนนั้นเปิดร้านเล็กๆอยู่ชื่อว่า Cafe What If
อื
กับ
ม
What If Home Decor
อ่าฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากกลับมาดูแลด้วยแล้วก็เรารับไม่ได้แล้วกับการบินไปบินมาปีละ10กว่าทริป
ฮะเหนื่อยนะ เหนื่อย
ก็เหนื่อย
ใช่จริงขึ้นแบบ
มาก เราอยาก settle แล้วอะอยากกลับมาลองใช้ชีวิตที่นี่เพราะเราอิ่มกับตรงนู้นแล้ว
อืม อิ่มที่นู่นแล้ว
ใช่ค่ะแค่นี้เองเราก็กลับมาปีประมาณ 2014
พอกลับมาไทยปุ๊บนี่คือเริ่มทำอะไรเอ่ย
คือกลับมาเราก็เปิดสตูดิโอค่ะ ปัจจุบันชื่อ Happy People Studio แต่เมื่อก่อนนี้สาขาหนึ่งเลยเรียกว่า
Happy People Studio
Happy Pom Studio
Happy Bomb
เพราะว่าเป็นสตูดิโอที่มีน้องฝึกงานไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็มีน้องฝึกงานทำงานด้วยเสร็จพอน้องฝึกงานไปเริ่มมีพนักงาน
อ่า
full time เข้ามาคนที่หนึ่ง
อืม
มันก็ยังเล็กอยู่เริ่มกลายเป็น 2 3 4 5มันก็เลยเริ่มขยายขยายขยายกลายเป็นปัจจุบันโลกที่ปอมอยู่นี้มีทีมทั้งหมดประมาณ20ได้ไหมลูก
อ่าฮะ 20 คนเยอะมาก
ประมาณ 20
ว้าว จากเป็น Illustrator แล้วก็ Happy People Studio แล้วทำไมถึงได้แตกลายมาแบบทำ Swoon Space มี wallpaper มี carpet มีไปยนแบบ Palladio แบบว่าที่เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์มันแตกลายมาได้ยังไงฮะอันนี้
ค่ะ อยากให้มองที่จุดนี้เลยว่า vision ของปอมอะคือการขยายการใช้ภาพประกอบไปในชีวิตของทุกคนให้มากที่สุด
อ่าเค get จิแล้ว
จริงๆแล้วทั้งหมดที่ปอมทำอะค่ะมันกำเนิดมาจากภาพภาพเดียวก็ได้นะสมมุติว่าเป็นภาพ lobster รูปหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันถูกนำไปใช้ commercial ก็เป็น Happy People Studio
อืม อ่า
ถูกนำไปใช้ใน Home Decor ก็เป็น Swoon Space
Swoon Space
ถูกนำไปใช้ในเฟอร์นิเจอร์ก็กลายเป็น P Palladio
ดีจังเลยอะงานนึงใช้ได้หลายอย่าง
ใช่
อยู่บนแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์เอยอะไรต่างๆเอยก็เลยเออเลยแบบแตกยอดออกมา
อืม
คือจากแบบว่า Happy People Studio มาแล้วก็มา Swoon Space เพราะว่า Swoon Space ก็คือเป็นลายพรมลายแบบว่า wallpaper ที่มาจากภาพ Illustrator ของคุณปอมหมดเลย
ค่ะ ใช่
ทำไมถึงคิดเอามาจับเป็น wallpaper ตอนนั้น
เพราะปอมทำ What If อันนั้นเป็นร้าน Home Decor ที่เริ่มทำ wallpaper กับหมอนแล้วปอมจบ Interior
ไอ เออใช่
แต่ปอมไม่ชอบเขียนแบบ
แปลว่าคือ Interior Stylist กับ Interior Designer มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มันต่างกันยังไงเอ่ย
คืออย่าง interior designer เนี่ยอาจจะมาตั้งแต่ plan floor plan ตั้งแต่หรือตั้งแต่แบบพื้นดินยังไม่มีอะไร แล้วก็เข้ามาดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบ
อ่า
built in กำแพงอันนู้นเป็นอย่างนี้พื้นผนังเป็นวัสดุอะไร
อืม อืม
ในขณะที่ interior stylist อะค่ะจะไม่ได้เขียนแบบขนาดนั้น แต่จะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
surface เช่น wall นี้ทาสีสีอะไรสีนี้อ่ะมีคิ้วบัวแบบไหนอ่ะ
อ่า
wall นี้ติด wallpaper นะอ่ะใส่พรมเข้าไปใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไป แต่เราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องของ
อ่า
built in มากนะ แต่เราสามารถทำประตูจัดเรียง material คู่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ fabric เปืลี่ยนอะไรเงี้ยได้หมดแต่ถ้าลูกค้ามีบ้านมาทั้งหลังแล้วเป็น
อ ม ถูกเออ
bare shell อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือจะมี interior ที่เราทำแล้วเข้ามือ
อ่า
แล้วทำงานร่วมกับเรา แล้วเราก็สามารถทำ built in ทำอะไรได้หมดเหมือนกัน
ทำให้ได้เหมือนกัน
ใช่
เฟอร์นิเจอร์นี่คือเป็นแบบเป็น import มาหรือว่าเป็น แบบ
No core value ของเรา made in Thailand 100%
นั่นคือ ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ไหม
ทุกอย่างที่ปอมทำ
จากอิตาลีจากสเป
no
นแล้วแบบของไทยก็สวยป่ะเอ่อคือ
ใช
core value ที่แบบ made in Thailand นี่คือแบบ inspiration มันมาจากไหนคนที่แบบ
craftsmanship
craftsmanship ไทยใช่ไหม
ละเอียดจะตายที่เราเขียนกนกกันตั้งแต่แบบรุ่นไหนอะ
เออจริง
ความละเอียดเบอร์นั้นนะคะ มันถูกถ่ายเทไปสู่ production ของ craftsmanship ไทยนะ แม้กระทั่งพรมทุกผืนของปอมอะปอมไม่เคยทอที่จีนเลยหรืออะไรทั้งที่ราคาถูกกว่า
เลิศมาก
เราต้องทำให้งาน craftsmanship ของไทยดีขึ้นไปอีกสิ
แล้วช่วยกัน support แบบว่าศิลปินช่างต่างๆ
ใช่
ชาวไทยนะเพราะจริงๆคนไทยนี่คือแบบฝีมือดีมากไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยอะโต๊ะข้างหน้าแหวนนี่ก็คือฝีมือคนไทย
ใช่ จริงๆ collection เนี้ยที่คุณแม่นั่งอยู่ด้วยเป็นของชาริฟโลนาทำกับพีพาราดิโอเป็นดีไซเนอร์ที่ปอมรักมาก
อ๋อ อ๋อ
แล้วทุกอย่างนี้มันยากมาก เราใช้เวลา 1 ปีกับอีก 3 เดือนในการ develop ตั้งแต่แบบมาจนถึง
ว้าว
production จนถึง launch อะจริง
มันมีความพิเศษยังไงบ้างเอ่ยอย่างแบบเบาะกับโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าแหวนตรงนี้
อะอย่างโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ มี 10 ลิ้นชัก
ว้าว
แล้วในแต่ละลิ้นชัก้เนี่ยเราก็มีหนังปลากระเบนคนละสีที่ติดลงไป
เฮ ย หนังปลากระเบนหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น hand แบบตัดมือนะคะ
ว้าว
เพราะถ้าเราเลเซอร์ตัดมันจะมีขอบที่เหมือน
hand cut
burn
อ่า
อันนี้ก็เลยเป็นตัดมือหมดเลย
ตัดมือหมดเลยอ่ะ
หรือว่าเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่อ่ะ มันเป็นเก้าอี้ครัวซอง เออ มันเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากครัวซอง
โอ้ นี่แบบ detail ทุกอย่าง
ซึ่ง you จะไม่เคยเห็นวิธีการที่เขาทำตะเข็บแบบนี้หรอก
เออมันมีความเป็นบ้องบ้องครัวซองนิดนึง
มันทำยากมาก มันทำยากมันทำยาก
เออแล้วคือแบบเก๋มากดูแบบไม่เหมือนใครอ่ะถามหน่อยมีแบบลูกค้าต่างชาติมาซื้อเยอะมาที่นี่
มี
ใช่ไหมเขาต้องชอบอ่ะ
จริงๆเรามีจีนเข้ามา
นอกจากจีนดูแบบมีฝรั่งอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มีเพราะว่าพอร้านเราอยู่ตรงเนี้ยลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแล้วเราเคยได้ลงหนังสือ
อ่า
Design Anthology ด้วย
ว้า แล้วในทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆ อาคารนี่คือ 3 ชั้นใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
คืออย่างตึกนี้เนี่ยเป็นโชว์รูมของส่วนไหนของแบรนด์อะไรบ้างคะ
จริงๆ ตึกเนี้ยมันมี 3 ชั้น ชั้นล่างเนี่ยค่ะ จะเป็น P Palladio บวกกับ
อ่าฮะ
Swoon
ซูนสเปซอ่าฮะ
ค่ะส่วน J Timber ที่เป็นไม้ของพลอยอะนะคะ ก็จะเป็นพื้นไม้ทั้งหมด
อ่า
แล้วก็ชั้น 2 จะเป็นตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเป็นออฟฟิศแล้วก็ชั้น
เอาเป็นออฟฟิศ
3 ก็จะเป็นโลกของ Swoon ก็จะมีพรมมีอะไร อยากพาไปดูแล้วอะ
อ๋อไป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 ดูกันเลยนะคะ
ไปไหมไป
ช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าจะมีผลงานของคุณ Pomme Chan อะไรให้เราได้ว้าวกันบ้าง อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ Better Living Better Life บริการผ้าม่านสั่งตัดพัสยา Curtain Center อรรถรสคงรสต้นตำรับ ถึงเวลาเดินชมกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแบบว่าตู้หนังปลากระเบนแล้วก็
โซฟาครัวซอง
โซฟาครัวซองไหนมีแนะนำชิ้นอื่นๆ ให้เราได้
ก็จะมี signature ของเรานะคะ ซึ่งก็คือ tray ค่ะ
เทร
ใช
นี่คือแบบเป็นภาพ
่
illustration ของคุณปอมแล้วอย่างนี้ถ้าแบบเอาอะไรของร้อนๆวางหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยเพราะว่ามันกันน้ำจ้ะ
เอากันน้ำกันความร้อนทุกอย่าง
ใช่ เป็น print on wood และมันยกออกมาได้ด้วย
เลิศ อุ้ยตาย โอ้ยแล้วก็คือจะเป็นแบบเป็นโต๊ะไม้ธรรมดาอันนี้อ๋ออันนี้ก็เป็น่ tray ได
ได้ใช ใช่แล้ว
้ ชอบมากดี
หรือว่าเรามีตู้แบบว่าตู้ชิโนซรี
ว้าว อันนี้คือเป็น paint มือเหรอคะ
อันนี้ print on wood เหมือนกัน
อ๋อ print on wood สวยมาก
เคลือบด้วยค่ะ
แล้วนี่ก็คือเป็น wallpaper
ใช่ แล้วก็เอามาทำเซตโตะให้ดูว่ามันอยู่ด้วยกัน
โอ้ตายเลิศ สวยมาก กระจกยังเก๋เลยอะ
อันนี้ของ J Timber สวยมาก
เจทิมเบอร์คือ ใคร
J Timber คือพลอยจินดาโชต
อ๋อ
นี
คือพี่พ่ลอยออกแบบเองเหรอ
ใช่ อันนี้เขาก็มีทีมเขาออกแบบ
ว้าว
ซึ่งเขาก็ชอบพวกแบบ House of Cards เขาก็เลยทำกระจก
อ๋อ
House of Cards ขึ้นมา
ดูแล้วแบบว่านะ resemble House of Cards มากก็มาดูกันที่นี่
เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นต่อ
ได้เลยค่ะ นี่แล้วนี่มีโคมไฟแคคตัสน่ารักมากเลย
ใช่
นี่ก็คือของแบรนด์พี่พลอย
อันนี้ที่เป็น P Palladio อันนี้ชาริฟออกแบบ
อ๋อชาริฟออกแบ
ใช่ จริงๆเขา
บ
imagine จาก palm tree นะ
อ๋อเหรอ
ใช
ฉัน่ดูเป็นแคคตัส
ได้หมด
<laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่นะคะเป็น palm tree
แล้วก็โซน นี้นะคะเป็นสินค้าที่
อ๋อ
popular ของเราก็คือหมอน
สวยมาก
ความพิเศษของหมอนคืออะไรรู้ป่ะ
นั่นคือ
ทุกใบอะเราชั่งตวงวัดให้นุ่นมันเท่ากันหมดแล้วลองกอดดูขอแค่ลองกอดดู
ว้าว นิ่มมาก ใส่อะไรข้างในเนี่ย
คือมันต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าความนิ่มของอันเนี้ยมันจะเป็นความนิ่มที่โคตร
ใช่
perfect แล้ว
ใช่
ไม่มากและไม่น้อย
ไม่ เป่งไปไม่ฟีบไป just right
นี่คือกอดสบาย
ใช่ คือแบบใส่ใจ detail เล็กๆหมดเลยทุกอย่าง
ช่างเกียรติ
นะ
ฉันเกลียดเข้าใจไหม
เข้าใจเลย เข้าใจเลยว่าแบบเยอะ
อะ craftsmanship กว่าหนึ่งใบจะมาได้ก็คือต้องใช้ผ้าปริ้นเสร็จผ้าอยู่ข้างหลังต่อด้วยพู่ต่อด้วยซิป
craftsmanship ข้างหลังมีคู่ แล้ว
ซิปก็ต้องเลือกสีอีก
เดี๋ยวสีไม่ blend เดี๋ยวสีจะโดดอะไรอย่างนั้น
สามโรงงานจ้ะแม
ทำงานกว่าจะได้มาหนึ่งใบเข้าใจค่ะเพราะว่าต้องได้แบบ
่ ถูกต้อง
top spec ของแบบทุกๆอย่างทุกๆด้าน นี่ก็คืองาน carving อีกใช่ไหม
Yes
ว้าว
อันเนี้ยจะบอกว่ามันมาจากว่าพลอยเขาบอกปอมว่าแกช่วยวาด leopard หน่อยสิฉันอยากเอาไปแกะสลัก
อ๋อ
ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาไปทำเป็นเคาน์เตอร์ kitchen ของเขาที่บ้านแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสวยจังเลยว่ะ
ก็เลยเอามาไว้ที่ร้านด้วย
ก็เลยมาเอามาไว้ที่นี่ด้วย
อันนี้ก็โห wallpaper unicorn ฉันชอบนี่มากเลยเสือคูก้าติดปีก
เราเรียกว่า s เก r เพราะว่ามันคือ Tiger and Eagle
อ๋อ
<laughs> เราเหมือนทำอันนี้เป็นเหมือนกับว่าผสมพันธุ์สัตว์
เอ้ยเลิศอ่ะดูนี่แบบ
ไอ้นู่นไอ้นี่เหมียวเมด
หางเหมียวเม
เหมียวเมดเงือกก็เงือกสิมาเจอเหมียวเมดของเราก่อน
เหมียวเมฆ โอ้ยสวยอ่ะ
มาถึงอีกมุมหนึ่งที่น่ารักขอเชิญคุณแม่นั่งเลยค่ะจริงๆมันเป็นซอกค่ะแล้วเราก็แค่เปลี่ยนซอกเล็กๆอันเนี้ยให้มันกลายเป็นพื้นที่ที่มันเหมือนมีบรรยากาศให้รูปสวย
มันเป็น เอามันเป็น แต่มันแบบ เป็น display ใช่คือใดๆก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนเทนต์ต้องมา
อ่ะถูก
รูปต้องสวยนะคะ
อันนี้ก็คือลายปาล์มคามนะคะสีเหลืองเป็นวอลเปเปอร์
อ๋อ โอ้แล้วแบบเอาทุกอย่างมาแบบ matching วางได้แบบสวย่มาก
ใช
โอ้ยนี่ขนาดออฟฟิศยังสวย
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วอันนี้นะ
เพราะอันนี้มันคือบ่ออเมซอนเนียมันน่ารักมาก
ชอบมากเลยสิ่งนี้
น้องเหมือน bean bag
โอ้ my god อันนี้คือน่ารัก
ที่แบบนั่งลงไปได้
อันนี้ดีมากอันนี้คือขายด้วย
ขาย
โอ้ยน่ารักสุดขี
ผนังอันนี้เป็นไม้นะคะของ
ด
J Timber
เออเจแชมเบอร์เฮ้ยแต่อันนี้มีสีอะไรบ้างอ่ะชอบมากไอไลท์
อันนี้ตอนนี้มีแค่สีนี้ก่อน
อ๋อเหรอแต่กันเราจะมีสีอื่นๆมาใช่ไหมแบบ shocking pink Barbie pink
สามารถสั่งได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้น3กัน
เราไปดูชั้น3กันนะคะ นี่คืออะไรคะเนี่ยไอ้พวกนี้
โอ้อันนี้คือ Marquetry Art ค่ะ คือ Marquetry เนี่ยมันคือเทคนิคของการตัดแผ่นวีเนียร์
มาคริสซี่ อ๋อ
แล้วมาทำเป็นงานศิลปะ
ว้าว
เหมือนตัดแปะความยากมันคือการออกแบบแล้วมันต้องแทนค่าด้วยสีของไม้ ที่มันมีแบบว่าความเข้มกลางอ่อน
ที่มันจะเล่นกับสีเหล่านี้ยังไงให้มันสวย
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของไพ่ทาโร่ที่แบบเป็นความหมายดีๆ
ว้า ว
lucky ทั้งนั้น
นี่แบบ
ใช่แล้วมันกลายเป็น art piece ขึ้นมามันคือเหมือนงานศิลปะแต่งบ้านได้เลย
โอ้ยสุดยอด อ๋อ
มาถึงห้อง
โต๊ะ
ที่น่ารักมากๆ อันนี้คือตั้งใจออกแบบให้เป็นมาจากลูกปัด
คือแบบ อ๋อ
ลูกปัดข้อมือ
อ่าฮะ
สมัยที่เราเล่นกันเด็กๆลอยลูกปัดอะ
เออลอยลูกปัด
ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถสลับได้เองไง
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้ มันคือเหมือนกับ
Oh my god so cute มาก
สมมุติว่า you ชอบใช่ป่ะ แล้ว you สามารถสั่งได้ว่าอยากจะเอาลูกข้างล่างข้างบนสีอะไร
อ่าฮะ
แล้วแบบว่าอันไหนอยู่ข้างบนล่างก่อนกัน
สวยอ่ะฉันสนุกมากอยู่ที่นี่ว้ายห้องนี้คือแบบ
Wonderland Wonderland ค่ะ
Oh my god cute สุดอ่ะอันนี้แต่ละห้องลูกเห็นแล้วอยากมีลูกทำไมคือตอนนั้นคือตั้งใจจะเจาะตลาดเด็กเหรอหรือยังไง
ค่ะ ตอนนั้นตั้งใจให้ห้องฟลอร์เนี้ยเป็นห้องเด็ก
อ่า
แต่ว่าตอนหลังนะของเราเริ่มเยอะแล้วห้องนี้ก็เลยเป็นห้องพรมค่ะ
มันเลยต้องขยื่นข้างหน้า ฉันชอบเสืออันนี้มากเลย
ฉันรู้ว่าเธอต้องชอบ
มันแบบสตรอเบอรี่มาก
คืออันเนี้ยถูกเปลี่ยนสีมาประมาณไม่ต่ำกว่า 15 สีแล้วอะเพราะว่าเราชอบเรามีไหมปอมอยู่ตรงนู้นซึ่งมีประมาณ1,000 สี
โห
แล้วลูกค้าเนี่ยค่ะสามารถ combo เองได้ว่าอยากที่จะเอาตัวนี้เป็นสีอะไร
อ๋อ
บางคนไปดูมูมาบอกที่บ้านต้องมีสีส้ม
อ่าฮะ เออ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 เขาจะต้องมูว่าแบบ
เราก็จะเปลี่ยนตามมูให้ได้เลยแล้วก็คือวัดพื้นที่ไปที่บ้านวัดพื้นที่
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
suggest ให้ได้ เช่นสมมติ you บอกว่าเออ you มีเซรับแขกแบบนี้ you หาพรมอยู่ตรงนี้
อ่า
you อยากได้ความเรียบ
อ่าฮะ
ขนาดเท่าไหร่ดีปึ๊บเราไปวัดพื้นที่ให้เลย
อืม แล้วก็เสกให้เลย
เสกให้ได้แนะนำให้ได้ว่าเหมาะกับลายอะไร
เลิศ อ๋อ
วัสดุแบบไหนที่จะแบบตรงนี้กินอาหารมันกลัวเลอะไหม
อือหือ อ่า
แบบมีหมาหรือเปล่าหรือเป็นภูมิแพ้ไหม
อืม
เราก็จะแนะนำให้
นอกจาก
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นปีนี้เลยอะสิ่งที่ปอมอยากเชิดชูก็คือสิ่งนี้ค่ะ
อ่า ไม่อะไรอ่ะ อะไรเทรหรอ
น้องคือ tray แต่ว่าน้องเป็นวัสดุที่เรียกว่า Jesmonite
Jasmine
yes
คืออะไร
Jesmonite ค่อนข้างเป็นวัสดุใหม่ค่ะ อันนี้เป็น sustainable แล้วก็ non toxic ดีกับทั้งผู้ผลิตแล้วก็ดีกับโลกใบนี้
อืม
เป็น product sustainable
อืม ว้าวเก๋แต่ละชอบ enjoy มากที่นี่แบบเหมือนเดินเข้า Art Museum จริงๆ แล้วภูมิใจว่า <laughs> ทุกอย่างในนี้นี่คือเป็นฝีมือคนไทยหมดเลยนะคะ งั้นสุดท้ายเนี่ยจะให้คุณปอมฝากถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับแบรนด์ทั้งหลายสตูดิโอทั้งหลายซึ่งคือแบบมีเยอะมากฝากสักหน่อยได้ไหมคะ
เนื่องจากว่ามันมีเยอะมากนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ IG Pomme Chan ค่ะ
จบเลย one stop
ที่นั่นก็คือจะมีทุกอย่าง แต่ถ้าอยากมาที่ร้านนะคะ อยู่ข้างๆสมิติเวชสุขุมวิท49 เลยค่ะ
พีพาราดิโอนะคะก็สามารถมาได้ตลอดเลยวันนี้สนุกมากต้องขอบคุณคุณปอมมากเล
<laughs> ขอบคุณเหมือนกัน
ยถ้าใครที่ชอบรักในงานศิลปะหรือใครที่กำลังแต่งบ้านนะคะมาที่นี่เนี่ยรับรองว่าสวรรค์เลยอ่ะแบบ Heaven Wonderland เลยนะคะจะต้องมากันให้ได้เราจะได้มาสนับสนุนฝีมือคนไทยด้วยกันนะคะและวันนี้เวลาของรายการว้าวแหวนก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้แหวนและคุณปอมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี